ในขณะที่หลายคนมองว่าขยะพลาสติกเป็นเพียงปัญหาที่ต้องจัดการ แต่ว่าที่ชุมชนหนองรีจังหวัดตราดกลับมองเห็นโอกาส และได้พลิกวิกฤตนี้ให้กลายเป็นเงิน ด้วยการเปลี่ยนขยะพลาสติกเหลือทิ้ง ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสร้างรายได้ครับ
วดีพัฒน์ศรีปราดประธานกลุ่มหนองรีดีไซน์ ผู้เริ่มต้นในการแก้ปัญหาขยะชุมชน ด้วยการรวบรวมพลาสติกเหลือทิ้งมาคัดแยก และแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า กระเป๋าที่ใส่กระดาษทิชชู่เหล่านี้หากมองผิวเผิน คงเหมือนของใช้พลาสติกที่มีอยู่ทั่วไป แต่แท้จริงแล้วของเหล่านี้เกิดจากการรวบรวมขยะพลาสติกหลายร้อยชิ้นมาร้อยต่อกัน ผ่านการออกแบบจากคนในกลุ่ม ให้กลายมาเป็นของใช้ จากแค่ใช้งานในครัวเรือน ปัจจุบันต่อยอดไปไกลถึงรีสอร์ทที่พักในจังหวัดตราด
ปี 56 57อะไรนู่นนะคะขยะของชุมชนชำระเยอะเยอะมากค่ะปลิวว่อนกลางถนนเลยพอดีเทศบาลเขาก็จะมีโครงการขยะแลกไข่ เป็นแต่เขาก็รับเฉพาะถุงพลาสติกเนาะแล้วทีนี้ว่าในครัวเรือนเราอ่ะ เราก็มีการซักผ้าก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มทานกาแฟเพราะว่าชุมชนเราเป็นเกษตรอะค่ะทำเกษตรทำสวนตัดยางเงี้ยก็ต้องใช้กันทุกครัวเรือนเนาะ ก็เลยเอามาลองดู ว่าเราจะช่วยลดขยะได้อย่างไรบ้าง แล้วมาลองทำเป็นกระเป๋าทำผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะที่มีอะค่ะ ค่ะก็เลยโอเคก็ได้อยู่ค่ะ ช่วยลดโลกร้อนได้เยอะ ทำเป็นกระเป๋าต่างๆค่ะของใช้ต่างๆค่ะเราก็ได้รับจากรีสอร์ทซึ่งเขาอยู่ในเครือข่ายของ รีสอร์ทที่ลดโลกร้อนค่ะเขาก็สั่งของเราหลายอย่างหลายอย่างอยู่ค่ะ มีเป็นแบบ กระเป๋าที่ใส่ผ้าเช็ดตัวให้แขกไปสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นกล่องใส่ไดร์อยู่ในห้องรับแขก แล้วก็มีเป็นถังขยะเงี้ยค่ะก็ใช้ของเราค่ะ
กลุ่มหนองรีดีไซน์ไม่ได้หยุดแค่การแปรรูปขยะ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนและเยาวชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรีไซเคิลและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า อย่างเช่น งอบใบจากที่มีความแตกต่างจากที่อื่น โดยที่นี่ใช้ใบจากที่เป็นใบอ่อน จึงให้สีที่อ่อนกว่าที่อื่น และยังต่อยอดนำมาทำเป็นพวงหรีดที่สามารถใช้งานได้จริง
ก็ลดได้เยอะอะค่ะจากที่ว่าทุกครัวเรือนใช้เนาะแล้วไปเผาอะไรเงี้ยมันก็เยอะมันก็เป็นการเอาขยะมาต่อยอดถึงใช้ระยะไปอีกก็จะเป็นกระเป๋าที่หิ้วประมาณ500ซองอะค่ะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายก็เยอะไปอีก600-700ซองค่ะก็คือลูกค้าก็ตอบรับค่ะ คือเอาไปใช้เนี่ยบางทีเขาก็คิดว่าขยะอันเนี้ยคือขยะอะเนาะทุกคนก็มองไม่เห็นคุณค่าแต่พอเขาได้สัมผัสได้เอาไปใช้เนี่ยโอเคค่ะ ก็ชื่นชมแล้วก็บอกต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ ก็ยั่งยืนมาเรื่อยๆค่ะมีกระเป๋าต่างๆที่ทำจากเสื่อ บางทีก็เป็นเสื่อเป็นกกมัดปู บ้างแล้วก็เป็นกกช้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มี หมวกใบจาก มีหลายอย่างค่ะ มีเป็นกระบุงเล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มีคนในชุมชนเขาสานอยู่ค่ะ คือมันอยู่ในใจเนาะต้องมีใจรัก คือเราต้องช่วยกันลดโลกร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สนใจก็แวะมาได้ค่ะ ร้านหนองลี่ดีไซน์ค่ะ
จากปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันกลุ่มหนองรีดีไซน์ ช่วยลดปริมาณขยะ ยืดอายุของพลาสติก ให้มีอายุการใช้งานที่นานกว่าเดิม ด้วยการนำมาแปรรูป ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้ ไม่เพียงขยะในชุมชนที่ลดลง แต่ยังเป็นการพลิกขยะเป็นเงิน ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือ ช่วยสร้างรายได้และอนาคตที่ดียิ่งขึ้นให้กับชุมชน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน